And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วก็ Merry Christmas ล่วงหน้าเลยนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีวันหยุดนะครับผมจากสากลนะครับผมจากทางยุโรปเองอเมริกาเองและรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับผมเขาจะมีหยุดยาวช่วงคริสต์มาสกันนะครับผมและมันเกี่ยวอะไรกับเกมนี้ครับผมทุกๆปีเนี่ยเวลาเวลาจะขึ้นปีใหม่แบบนี้เนี่ยทางโคนามิเขาก็จะมีการออกกิจกรรมนะครับออกอีเวนต์ไว้ล่วงหน้านะครับว่าจะมีอะไรบ้างในช่วงปีใหม่นะครับแต่แต่ในปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะในปีที่แล้วเนี่ยกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่พอดีเลยนะฮะไม่มีบอกล่วงหน้าเลยนะไม่มีข่าวมาล่วงหน้าเลยอยู่ๆแวบแวบแวบวันที่หนึ่งมกราคมแจกตำนานฟรีจำได้ป่ะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูคลิปฮะอันนี้เป็นคลิปที่ผมเคยทำไว้นะคลิปผมเลยนะครับผมคือแบบว่าเราเรางงงกันมาเนี่ยนะก็อวยพรปีใหม่กันนะฮะที่มีส่งคลิปกันมาในช่องนะครับผมร่วมอวยพรปีใหม่กันเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะก็ตกใจนะครับตอนนั้นก็กำลังเฉลิมฉลองกันอยู่บ้างนะเที่ยวกันอยู่บ้างนะครับกลายเป็นว่าแจกตำนานฟรีนะฮะคือแค่ login เข้ามาเลยครับผมแล้วก็ลุ้นฟรีได้เลยนะครับนี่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 เดี๋ยวให้ดูให้ดูปึ๊บปึ๊บนี่ครับในเนี้ยก็จะมีนักเตะตำนานกี่คนวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหมือนจะสิบสอง แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดคนนะครับผมหนึ่งทีมพอดีสิบเอ็ดคนเนี่ยตามรายชื่อเนี่ยอันนี้คือเปิดฟรีตามล่าฟรีนะครับอันนี้เป็นตอนช่วงปีใหม่เลยนะครับวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะครับผมมกราคมช่วงปีใหม่เลยไม่แน่ใจหนึ่งหรือสอง สามนี่แหละนะคือไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยนะฮะคือ login เข้าไปแล้วแจกเลยนะครับก็มีตำนาน epic ตามนี้เลยนะครับคือการันตีเลยนะไม่ได้แบบไปสุ่มไปลุ้นนะครับผมเนสตาเอ่ยก็เอ่อพอเกสกอกูตีอะไรเนี่ยก็ใกล้จะหมดสัญญาแล้วนะครับใครที่มีนักเตะเหล่านี้ไว้ตอนนั้นนะครับผมตั้งแต่ตอนนั้นก็ใกล้จะหมดสัญญาแล้วจะครบหนึ่งปีแล้วนะครับผมแล้วในกิจกรรมล่าสุดนี้นะครับถ้าเกิดบางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะตาม Twitter ตามเพจตาม Instagram หรือตาม YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็จะมีบางสื่อที่อาจจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะให้ดูนิดนึงนะครับวันนี้ก็เป็นการแชร์เข้ามาในกลุ่มในกลุ่มในในกลุ่มเราเองในในกลุ่ม bomzaghi4 นะครับผมก็บอกเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีตำนานแจกฟรีใช่ไหมหน้าผมบังหรือเปล่าเนี่ยตามนี้เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคนเหมือนกันนะครับถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมไอ้ข้อความตรงเนี้ยข้อความด้านบนเนี่ยเป็นข้อความจริงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแต่ว่าตำนานที่มีให้แจกตรงนี้ด้านล่างเนี่ยมันไม่มีบอกนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นพวกต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีแบบสายขุดข้อมูลอ่ะสายขุดสายขุดข่าวออกมาคือไอ้ตัวข่าวเนี่ยมันเป็นมันเป็นข้อมูลล่วงหน้าแต่ว่าไอ้แพ็คตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ใน ในเนื้อหาประกาศนะครับว่าจะมีรายชื่อตำนานดังต่อไปนี้ไม่มีนะครับปีที่แล้วก็ไม่มีบอกนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับฟังหูไว้หูไว้ก่อนเดี๋ยวให้ดูเรื่องนี้นี่ครับข่าวที่ว่านั้นนะครับก็คือมันอยู่ในแคมเปญนี่แหละครับผมนี่ฮะนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Special Login Present ก็คือของขวัญ Login นะครับ Login ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเราก็จะได้ตัว Chance Deal นะครับผมไอเปิดฟรีเนี่ยสี่ครั้งนะครับตามช่วงเวลาสอง period สองช่วงด้วยกันนะครับผมก็จะลุ้น Special Player List ที่เป็น Epic นี่ไอคำนี้แหละครับผม Special Player List ที่มีหรือบรรจุ Epic Player อยู่ในนั้นนะครับแล้วมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่ามันเปิดฟรีการันตีเหมือนกับปีที่แล้วหรือเปล่าที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ปีที่แล้วเนี่ยเราเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้แจ้งอันเนี้ยเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะมีแจกฟรีนะครับผมคืออยู่ๆก็มาเลยนะครับผมกำลังฉลองปีใหม่อยู่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมีบอกล่วงหน้านะครับมีข่าวบอกล่วงหน้าแบบนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันการันตีเหมือนกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่คือแบบเปิดมาปุ๊บลุ้นเลยสิบเอ็ดตัวใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยก็บอกว่าจะได้ chance deal สี่ครั้งนะครับแล้วก็จะมีตัวตำนานอยู่ในนั้นไอ้ความอยู่ในนั้นเนี่ยคือมันต้องสุ่มไหม <laughs> มันต้องสุ่มไหมนะครับผมตีความได้สองอย่างเว้ยอย่างแรกนะครับก็คือว่าตามปกตินะฮะแพ็คที่มาให้เปิดกันวันจันทร์กับวันพฤหัสเนี่ยมันจะมันจะมีปกติอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Showtime หรือ Epic ก็ตามนะครับผมซึ่งอันนั้นน่ะมันก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบตัวในแพ็คใช่ไหมมันก็อาจจะเข้าข่ายได้เหมือนกันนะครับว่าเปิดฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยคือเปิดฟรีที่เป็นตัว Epic ในแพ็ควันจันทร์หรือวันพฤหัสบดีนะครับหรือเปล่า <laughs> มันก็ตีความไปได้แบบนั้นนะครับหรือสองครับผมถ้าเกิดพี่โคเข้าใจดีเหมือนกับปีที่แล้วคือการันตีเลยการันตีแต่ถ้าการันตีสี่ chance deal ก็หมายความว่าเฮ้ยมึงได้ตำนานฟรีสี่ตัวเลยนะใช่ป่ะแต่ปีที่แล้วอะครับปีที่แล้วเนี่ยเปิดได้ครั้งเดียวนะผมย้อนดูแป๊บหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเหมือนจะได้ครั้งเดียวนะเนี่ยเปิดได้ครั้งเดียวนะครับคือจากจากสิบเอ็ดตัวในแพ็คอะเปิดได้แค่ครั้งเดียวคุณสุ่มเอาผมจำได้แล้วคุ้นๆนะครับถ้าผมผิดยังไงก็ขออภัยนะมันต้องเท้าความนิดนึงผ่านมาปีนึงแล้วคือเราสุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะครับบางคนได้กูตีบางคนได้เนสต้าผมจำได้คุ้นๆว่าผมแบบเปิดฟรีรัวๆอะไรเงี้ยนะก็มาลุ้นกันว่า ไอ ดี ไหนได้อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นน่ะคือเปิดได้ฟรีครั้งเดียวแต่การันตีการันตี epic ไปเลยแล้วมันจะมีช่วงเวลาว่าให้เราได้เปิดแค่สามวันนะครับผมหนึ่ง สอง สามแค่นั้นน่ะช่วงวันหยุดช่วงปีใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหมมีเวลาให้เปิดสิบเจ็ดวันแต่ว่ามีเวลากดรับแค่สามวันมั้งถ้าจะไม่ผิดนี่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  login ไปในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะฮะเนี่ยมีเวลาแค่สามวันในการ login กดเข้ามารับนะครับแล้วก็เขาบอกเลยนะครับผมนี่ wording ต่างกันนะใช้ chance deal to เอ่อที่จะเพิ่มนักเตะตำนาน special player list นะครับผมอีก Y ขับ to your squad squad <laughs> เนี่ยไม่มีคำว่า contain นะครับ <laughs> contain ก็คือประกอบไปด้วยที่มีอยู่อะไรเงี้ยมันไม่มีข้อความนั้นไม่มี wording นั้นและที่สำคัญคือมันเปิดได้ครั้งเดียวนะครับก็คือเนี่ย Epic Worldwide Chance Deal คูณหนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือครั้งเดียวหมายความว่าอะไรครับมันก็จะต่างกับอันนี้ไงก็บอกว่าสามารถรับได้สูงสุดถึงสี่ Chance Deal ในสองช่วงเวลานี้นะครับสามสิบเอ็ดก็คือมักเอ่อสิ้นปีเลยนะครับผมรอบแรกนะครับดูปฏิทินนิดนึงนะถ้าตามปฏิทินเนี่ยสาม สิบเอ็ด ก็จะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์แต่มันเป็นเที่ยงคืน ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับผมของเราก็จะเข้าสู่วันจันทร์เช้าวันจันทร์พอดีนะครับก็คือเก้าโมงเช้าวันจันทร์นะสามสิบเอ็ดอ่ะสามสิบเอ็ดในที่นี้ก็คือเก้าโมงเช้าวันที่หนึ่งวันจันทร์นะครับผมแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแปดเดือนหนึ่ง แปดก็คือวันจันทร์อีกแล้วเห็นไหมมันก็คือแพ็ควันจันทร์น่ะคือมันมันน่าสงสัยตรงที่ว่าเปิดฟรีนี่มันเป็นวันจันทร์คือมาเริ่มวันจันทร์นะครับผมแต่ว่าเรา login มาวันอังคารหรือวันช่วงไหนก็ได้นะครับในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะได้เอ่อเปิดฟรีสี่ครั้งหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเปิดฟรีที่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัสจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสรวมเป็นสี่ลูกพอดีแล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นการแจกฟรีเหมือนปีที่แล้วเหรอปีที่แล้วเนี่ยมันสามวันไงคุณต้อง login เข้ามาภายในสามวันหนึ่ง สอง สามช่วงปีใหม่แล้วการันตีได้เลยแต่อันนี้ wording บอกว่าเปิดเปิดฟรีฟรีสี่ครั้งในสองช่วงเวลาที่กำหนดแล้วคุณหารเวลาดูอ่ะมันก็จะเป็นจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสแล้วคุณและเราและแพ็คปัจจุบันนี้มันก็มีจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสที่เราเปิดสุ่มกันนะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวในแพ็คอ่ะผมเอ็นเอียงไปว่าไอ้สี่ครั้งที่เปิดเนี่ยมันน่าจะอยู่ในแพ็คที่เราเสียตังค์เปิดแล้วสุ่มฟรีหนึ่งครั้งมากกว่า <laughs> และหมายความว่าเฮ้ยไอ้ฟรีสี่ครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นคุณเอาไปสุ่มเกลือหนึ่งครั้งอะถ้าโชคดีคุณก็เปิดได้ตัว epic ในรอบนั้นๆไปแล้วไม่ได้บอกว่าในรอบนั้นเนี่ยเป็น epic ใครบ้างถูกไหมอันนี้ผมวิเคราะห์ถูกไหมเราเราดูตาม wording แล้วก็ดูจากทรงปีที่แล้วนะครับอืมจากหลักเหตุผลที่ผมไม่พูดซ้ำแล้วกันนะถ้าใครงงย้อนย้อนดูแล้วกันแล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคุณคิดว่ามันจะการันตีแล้วก็ได้สองตัวจากแปดตัวตามภาพนี้หรือเปล่าอันนี้จากต่างประเทศนะเขาก็อาจจะคาดการณ์มานะครับผมเนี่ยผมมันคาดหวังอ่ะเออถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนั้นผมจะบอกตรงๆเลยนะผมอยากให้เวลูนี่มาผมอยากให้โรนัลโดร่างแมนยูมาอันนั้นคืออยากให้มาคาดคาดหวังอยากให้มาคาดหวังกับคาดการณ์ไม่เหมือนกันนะคาดหวังคือเราหวังอยากให้มาถ้าผมคาดหวังผมอยากให้โรนัลโดอาร์ไดมาผมอยากให้ซีดานมาครับ <laughs> แต่ถ้าคาดการณ์มันต้องแบบเออมีเหตุผลประกอบนิดนึงประมาณนี้นะฮะก็มันไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบเปิดการันตีฟรีหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเป็นสี่ตัวแบบนี้แล้วมันมันจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสเนี่ยสองรอบละสองตัวแบบนี้เนี่ยคุณคิดดูว่ามันจะมีโอกาสเป็นแบบไหนมากกว่ากันล่ะแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่นะมันอาจจะฟรีจริงๆก็ได้ฟรีสี่ตัวแต่ว่าในสี่เอ่อเปิดได้แค่วันละครั้งอาจจะแยกไปอ่ะอาจจะแยกจากแพ็ควันจันทร์ที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตัวใช่ป่ะที่มีการ standard บนนะครับอาจจะแยกไปอันหนึ่งก็คือมีตำนานสี่ตัวในแพ็คนี้ <laughs> ได้สี่ได้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับผมเอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับได้สี่ตัวแต่ว่าได้ทีละทีละตัวทีละตัวนะครับผมจนครบสี่ตัวแต่ตามช่วงเวลานี้นะครับผมมันก็อาจจะเป็นไปได้แบบนี้เหมือนกันนะครับอืมอาจจะเป็นการันตีก็ได้หรืออาจจะเป็นสุ่มก็ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านักเตะตำนานนะครับ Epic Player List เนี่ยมันจะมีใครบ้างนะครับมีลูมินิเก้มาให้สุ่มหรือเปล่าถ้าเป็นสุ่มก็คือจะเป็นแพ็คบาเยิร์นอ่ะเนี่ยถ้าดูจากรายชื่อตรงนี้นะครับอ่าแผนของเขานะครับก็คือถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะฮะแผนที่จะเอา Epic มานะครับผมซึ่งคันโตน่านากามูระเนี่ยไปแล้วออกมาแล้วใช่ไหมเปกติวันพฤหัสเขาก็จะมาแก้ไขข้อความตรงนี้ว่าจะมีนักเตะใครบ้างนะครับแต่ถ้าจะตามที่เราเคยเข้าไปแกะข้อมูลดูนะครับว่า Epic ที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะมีพวกลูมินิเก้ร่างใหม่ใช่ปะเนี่ยมันก็จะมีพวกตำนานตัว Epic นะที่ติด booster ร่างเก่าๆเออร่างใหม่ๆที่ยังไม่เอาออกมาให้เราได้เปิดกันที่มันมีเข้ามาในฐานข้อมูลแล้วเนาะเนี่ยอันนี้คือตัวที่อยู่ใน database แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเกมนะครับผมค่าพลังก็เลยจะเป็นค่าพลังเวลหนึ่งนะครับเนี่ยตามรายชื่อนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้อย่างเดวิดเบคแฮมเนี่ยร่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็น่าสนใจมิลิโตลาอูฟานเบเตนอะไรเงี้ยก็จะเป็นร่างใหม่ๆพวกนี้นะครับผมที่เป็น Epic ติด booster เนี่ยยังไม่ออกมาเหมือนกันนะครับก็มีโอกาสว่าจะเป็นหนึ่งในเอ่อไม่ใช่หนึ่งในจำนวนนักเตะเหล่านี้นะครับตามนี้แหละนะมันคงไม่อัพ patch ใหม่เพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับพี่โคแกก็จะวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อตั้งเวลาไว้อะเหมือนตั้งเวลาไว้ว่าวันนี้จะเป็นแพ็คไหนวันนี้จะเป็นแพ็คไหนแต่ก็ไม่มีใครการันตีได้นะครับว่าแต่ละรอบที่ผ่านที่จะถึงนี้เนี่ยจะมีใครบ้างจนกว่าจะถึงวันพฤหัสเราจะรู้ว่าวันจันทร์จะมีใครนะครับผมจะมีใครมาบ้างมันก็จะเป็น loop ประมาณนี้นะครับผมสำหรับณตอนนี้นะครับถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นทางการก็มีข้อความตามหน้าเว็บไซต์โคนามิแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ